นิดก็โมโหหน่อยก็โมโห โมโหง่ายจังเลย เก็บเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆโมโหหมดเลย แล้วทีนี้บุคลิกของเราก็จะน่าเกลียดไปเรื่อยๆนะ หน้าตาของเราเนี่ยจะขมวดคิ้วดูไม่ได้เลย แล้วเก็บอารมณ์พวกนี้ลบๆร้ายๆเหล่านี้เอาไว้ในจิตของเรามากๆ มันไม่ดีนะ มันกลายเป็นคนที่เสพติด ความจะต้องสมใจทุกอย่าง เมื่อไม่สมใจ กรีด ไม่กรีดนอกก็กรีดอยู่ในจิต อันนี้มันทำให้เรายิ่งเป็นหนักมากขึ้น หนักข้อมากขึ้น ความคิดอะไรที่มันเกิดขึ้นในจิต หรือการกระทบอะไรที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันทันด่วน ไม่ต้องตอบโต้ขณะนั้นหรอก มันไม่เที่ยง ถ้าตอบไปตอนนั้นมันตอบด้วยอารมณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ฝึกหยุด ฝึกเข้าใจคนอื่น บางทีมันก็คลาดเคลื่อนมันไม่สมใจ ความสามารถของคนเราต่างกันนะ แต่เราจะต้องบันดาลโทสะทุกครั้งเนี่ย เรานี่แหละ จะเป็นคนที่นิสัยเสียแย่ลงไปทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วคนเข้าใกล้จะจะเบื่อระอา คนในครอบครัวก็จะเบื่อระอา เพราะว่าอยู่ใกล้แล้ว ร้อนรนหงุดหงิดไม่มีพลังงานเย็นๆเลย การใส่เชิงบวก การใส่แง่บวก ความคิดบวกอะไรต่างๆ ฝึกมองอยู่รอบๆตัวเราว่า อ๋อ คนนี้มีสิ่งนี้ที่ดี แต่ตรงนี้เขามีข้อผิดพลาดนะ เขาไม่เก่งตรงนี้นะ เขาเสียตรงนี้ อ๋อ คนนี้เขาดีอย่างนี้ อ๋อ แต่เขาก็ไม่เก่งอย่างนี้นะ คนเราเนี่ยจะมีความสามารถต่างกัน บางคน บางคนเก่งในการเล่าในการอธิบายเนี่ย แม่เนี่ยในการอธิบายในความชัดเจนเนี่ยเก่ง แต่บางเรื่องแม่ก็ไม่เก่ง เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยมองเห็นว่าคนเรามีข้อบกพร่อง แล้วอย่าคิดว่ามันต้องสมใจ มันต้องดี ต้องเป๊ะ ต้องเป๊ะทุกอย่าง คนเป๊ะเนี่ยนะจะเป็นคนที่ยึดแล้วก็เครียดง่ายมากๆเลย ฝึกนิสัยโอนอ่อนผ่อนปรน เราระเบียบที่ตัวเรานะ แต่ต้องผ่อนปรนคนอื่น ถ้าเราระเบียบคนตัวเองแล้วไปเป๊ะกับคนอื่น แล้วไปยึดทุกอย่าง คนใกล้เราจะเกรงมากๆเลย แล้วไม่เป็นตัวของตัวเอง เราก็เผลอสร้างวิบากรอบๆตัวเราตลอดนะ ใจคนเนี่ยที่ถูกเราบันดาลโทสะแล้วพุ่งปรี๊ดออกไป เขาเจ็บนะ บางทีเราพูดเราลืมไปแล้ว เขายังเจ็บ เจ็บเป็นเดือนเป็นปี สิบปี สามสิบปีก็มี เพราะฉะนั้นอย่าไวเกินไปนะ กับอารมณ์ หยุดตัวเองให้เป็น เห็นพอถอยหลัง พอเราหนีจากผัสสะตรงนั้นที่กระทบแล้วเราไม่ชอบ ลองวิ่งหนีสิ วิ่งหนีจากผัสสะตรงนั้น เราจะเห็นเลยนะว่า โอ้โห หน้าอกเรานี่เต้นร้อนเป็นไฟเลย นั่นแหละความร้ายกาจของตัวเรา นะคะ คนดีฝึกนะ ฝึกยอมก่อน ฝึกขอโทษ ฝึกเป็นคนเล็กๆ ฝึกไม่ยึด แต่เป็นระเบียบวินัยที่ตัวเราเอง นะคะ เราฝึกไปเรื่อยๆ อีโก้ของเราจะลดลง อัตราความยึดของเราจะลดลง ลดลง ลดลง นะ สังเกตให้ดีๆ เวลาใครเขาบอกอะไรเรา ลองฟัง ลองฟัง บางทีอันนั้นมันเป็นข้อเสียของตัวเรา เรื่องน้ำเสียงก็เหมือนกันนะ น้ำเสียงที่นุ่มนวลกับน้ำเสียงที่กระด้างเนี่ย บางทีมันก็เปลี่ยนอารมณ์คนได้เหมือนกัน นะคะ คนดีอย่ามองข้าม เรามาพัฒนาตัวเองดีกว่า